พรุ่งนี้ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลจะมีการจัดงานใหญ่งานสำคัญนะครับเป็นงานเลี้ยงขอบคุณ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หรือว่าสปภ.ที่เรารู้จักกันนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้เชิญคณะรัฐมนตรีคู่สมรสข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้ปฏิบัติงานในสปภ.คณะทูตานุทูตจากประเทศที่ให้ความช่วยเหลือประเทศไทยในช่วงวิกฤตมหาอุทกภัย นะก็จะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำแบบค็อกเทล ในตึกสันติไมตรีส่วนบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า ก็จะจัดแสดงคอนเสิร์ตจากวงฟิลฮาร์โมนิกออเคสตรา ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะก็ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์สุกรีท่านก็บอกว่าเตรียมโชว์งานนี้เต็มที่เลย นะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีวงซิมโฟนิกจาก3เหล่าทัพ ร่วมบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ด้วย งานนี้ไฮไลท์ก็คงจะ อยู่ที่ท่านประธานองคมนตรี พลเอกเปรมติลสุรานนท์จะให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานนี้ด้วยนะครับ ภาพที่ออกมาดังกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องติดตามกันละเพราะว่า ถ้าใครที่เป็นคอการเมืองนะครับเห็นภาพท่านประธานองคมนตรี มางานซึ่งรัฐบาลที่มี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่เรียกว่าพลาด ที่จะไม่ติดตามเหตุการณ์สำคัญเรื่องนี้เนี่ยคงไม่ได้ละครับ แต่ว่าปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ก็ อาจจะต้องเรียกว่าก็คงจะไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่าคอการเมืองเองก็คงจะต้องสดับตรับฟังพร้อมๆกันไป นั่นก็คือการเปิดประเด็นของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะซึ่งจริงๆแล้ว การแถลงข่าวก็คงจะเป็นการแถลงที่จะจัดกิจกรรมรวมพลังกลุ่มคนเสื้อแดงที่เขาใหญ่ นะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าสิ่งที่คุณจตุพร อยากจะเชิญชวนบรรดา คนเสื้อแดงทั้งหลายให้มารวมพลกันนั้น มีจุดมุ่งหมายอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือคุณจตุพรบอกว่ามีข่าวกรองระดับสูงมาจากเพื่อนที่ทำงานด้านข่าวกรอง ของสหรัฐอเมริกานะฮะแจ้งมาว่าอาจจะมีการ พยายามที่จะก่อรัฐประหารขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเดือนเมษายน ทันทีที่เป็นประเด็นข่าวขึ้นมานี่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้อนเลยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้า คอการเมืองทั้งหลายนำมา เปรียบเทียบกับเรื่องอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้รายงานไปนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีงานสำคัญ แล้วก็จะมีภาพสำคัญซึ่งหลายคนบอกว่าจะเป็นภาพ แห่งความปลองดองสมานฉันท์ครั้งยิ่งใหญ่ แต่ว่ามาเปิดประเด็นเรื่องของรัฐประหารกันอย่างนี้มันดูจะสวนทางกัน มันดูจะคล้ายๆมันไปคนละทางสองทางอะไรทำนองนั้นหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมี ทั้ง นายทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ต้องออกมาพยายามจะสยบข่าวดังกล่าว นะว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ก็หวังว่า สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็สยบข่าวได้และขณะเดียวกันก็ในวงในก็อาจจะมีการพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าเรื่องของการรัฐประหารนี่ถ้าจะว่าไปแล้ว ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าบางทีการเปิดประเด็นเรื่องรัฐประหารนั้น ถ้าการเปิดประเด็นจะพยายามชี้ให้ชัด ว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อบรรดาผู้ติดตามสถานการณ์การเมืองนะครับเพราะเขาบอกบางที ที่บอกว่าจะมีรัฐประหารนั้นอาจจะอยู่ในขั้นคิดทำรัฐประหาร หรือว่าเตรียมทำรัฐประหาร หรือว่ากำลังจะลงมือทำรัฐประหารนะเขาบอกว่าประเด็นถ้าคิดทำรัฐประหารนี่ บางทีก็คิดกันไปเรื่อยแหละครับเพราะว่า ถ้าสังคมใดก็แล้วแต่ที่ความขัดแย้งยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายหรือว่าการเข้าสู่อำนาจนะของฝ่ายต่างๆยังไม่สามารถที่จะเป็นไปอย่างที่ฝ่ายที่ยังไม่สามารถเข้าสู่อำนาจได้ รู้สึกว่า เส้นทางมันยังพอมีโอกาสอันนี้โอกาสที่จะคิดทำรัฐประหารก็คงจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้าถูกปิดกั้นแล้วคิดว่าเส้นทางที่จะเข้าสู่อำนาจนั้นมันตีบตันก็จะมีช่องทางเดียวคือการทำรัฐประหารอย่างนี้ก็คงจะต้องคิดทำรัฐประหารเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าคิดทำรัฐประหารคิดแล้ว ไม่สามารถหรือไม่มีศักยภาพไม่มีเงื่อนไขปัจจัยนั้นก็คงจะได้แต่คิดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะเป็นประเด็นปัญหาก็คงจะต้องยกระดับขึ้นมาขั้นหนึ่งถึงขั้นเตรียมการทำรัฐประหาร ซึ่งถ้าเตรียมการทำรัฐประหารเราก็ต้องดูเหตุปัจจัยแหละครับ ว่ามันจะมีเหตุปัจจัยอะไรบ้างเพราะว่าการทำรัฐประหารนั้นจู่ๆจะลงมือทำกันโดยที่ไม่มีเหตุปัจจัยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเหตุปัจจัยก็จะเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงประเด็นเรื่องการพิทักษ์ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือว่าประเด็นเรื่องรัฐบาลเองมีการทุจริตคอร์รัปชันนี้อันนี้ก็จะเป็น สาเหตุหลักๆปัจจัยหลักๆที่มีการหยิบยกกันเข้าขึ้นมา เวลาการลงมือทำรัฐประหารนะครับ เราก็ต้องดูแหละครับว่าในขณะนี้มีเหตุปัจจัยดังกล่าวหรือไม่ถ้ามีเหตุปัจจัยดังกล่าวก็อาจจะพอมีเงื่อนไขที่พอจะวิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเหตุปัจจัยนั้น มันก็คงอาจจะยังเลื่อนลอยเกินไปที่จะไปชี้ชัดนะครับ อย่างไรก็ตามครับมีข้อสังเกตได้ว่า ในการทำรัฐประหาร2ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นทั้งในยุครสช.แล้วก็เมื่อ 2549 ที่ผ่านมานั้น ปัจจัยที่ดูจะเป็นปัจจัยชี้ขาดนั้นก็คือสิ่งที่ไปกระทบต่อตัวกองทัพ การโยกย้าย นายทหารจะเป็นตัวที่ชี้ขาดครับถ้ายังไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นก็อาจจะยังฟังหูไว้หูก่อนได้ครับนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะหยิบยกมาคุยกันในประเด็นสุดท้ายวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ